สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูการทำงานของช่างออดครับ อ่าเนี่ยครับกำลังเดินโค้ง เดินไม้โค้งหัวเตียงครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าแบบไหนครับ ไม่รู้ว่าช่างแต่ละคนก็เรียกไม่เหมือนกันครับ นี่ครับกำลังเดินครับ เรามีแบบเดินครับเพื่อให้ โค้งไปตามที่แบบเราทำไว้ครับ เป็นโค้งหัวเตียงแคปซูลครับแคปซูลครับเพื่อนๆ ต้องใช้ดอกกัดประมาณความยาวของดอกประมาณสี่เซนนะครับ ที่เราเลือกสี่เซนนี้ก็หมายความว่าสามารถเดินไม่หนาได้ด้วยนะครับ อันนี้เดินหัวเตียงมีด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะครับ เดินทีเดียวครับ เตียงสองหลังก็หลังละสองตัวครับ ก็เดี๋ยวเอาไปตัดกลางก็จะได้สี่ตัวพอดีครับเพื่อนๆนะครับซาะ กัดด้วยดอกเราเตอร์ครับ ด้วยเครื่องเราเตอร์ครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆพอเดินออกมาแล้วมันก็จะเหมือนกับแบบที่เราทำไว้ครับ เพราะว่า ดอกเราเตอร์มันจะมี ด้านปลายจะมีลูกปืนติดอยู่ครับเพื่อให้กลิ้งไปตามแบบ ไม่ให้เข้าลึกไปกว่าแบบครับ กันชนไว้เพื่อให้ดอกเราเตอร์ กัดพอดีเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเดินเราต้องฉลุ ตามแบบก่อนนะครับให้ใกล้เคียงกับแบบมากที่สุดครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ ไม่ฉลุมันก็จะเดินยากเดินไม่ได้เลยครับ ดอกกัดไม่ไหวครับ มาก เราต้องเอาแบบขีดแล้วก็เอาซิกซอว์สรุป ฉลุให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วก็เอามาเดิน ถ้าเรา จะเอารอย เครื่องจิ๊กซอว์แล้ว เอากระดาษทรายขัดหรือเอา ไบเบอร์แต่งอะไรทำนองเนี้ยครับเครื่องเกียร์แต่ง มันยากครับเพื่อนๆเพราะว่ามันโค้งด้านใน มันทำยากครับเราต้องใช้ดอกเราเตอร์เครื่องเราเตอร์กัดแบบนี้แหละครับมันจะออกมาสวยครับงานจะออกมาเรียบครับ แล้วแล้วจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นครับ นี่ครับวิธีการทำของช่างแต่ละช่างก็ไม่เหมือนกันครับไม่ได้มาสอนนะครับเพื่อนๆเรามาทำวิธี ถ่ายคลิป วิธีของเรามา นำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูครับสำหรับที่คนไม่เคยเห็นก็ จะได้เห็นครับสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ ไม่ว่ากันครับตามถนัดเลยครับถนัดใครถนัดมันนะครับเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ชมกันจนจบครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ